อืมคุณ ดูเจ้าหญิงในการ์ตูนนี่ผมสวยมากเลยอ่ะ เออ
แหมไม่รู้อะไรซะละ คุณลองจับดู จับ
เฮ้ยคุณ ทำไมผมคุณนุ่มยาวสวยเหมือนเจ้าหญิงในการ์ตูนเลยอ่ะ
นี่คุณ
หอมด้วย
ถ้าคุณพูดแบบนี้นะถ้าเกิดว่าผมฉันยาวนุ่มสวยเนี่ยคุณต้องไปหารองเท้าแก้วให้ฉันใส่แล้วล่ะ
อ้าว ซินเดอเรลล่า
เบอร์ไปคุณ
ผมต้องหารองเท้าให้คุณใส่แล้วมั้งเนี่ย
คุณ
อืม
ฉันบอกคุณก่อนนะว่าโอ๊ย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 ผมผมแค่ผมสวยผู้ชายอย่าไปผมสวยผมหอมอะไรไม่ได้นะ
เอ้ยคุณแน่อย่าดูถูกกันผู้ชายสมัยนี้ สวยเยอะแยะไป <laughs> เอ้าทำไมอ่ะ
นี่ไงคุณ ไอ้ไอ้พระเอกที่ไปแต่งงานแล้วเป็นมีชู้อ่ะคุณใช้ไม่ได้เลยจริงเนี่ยคุณอย่าไปเป็นเหมือนในคนนี้นะ ถ้าฉันรู้นะ
โอ้ไม่เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ไม่รู้แหละ ผู้ชายมันก็เหมือนกันหมดอ่ะ
เฮ้ยคุณมันก็เป็นบางคนอย่าไปตีรวมสิเออ
ไม่รู้นะถ้าคุณนอกใจฉันนะฉันตบไม่ยั้งเลยจริงๆ
คุณผมไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
เกี่ยวสิเดี๋ยวคุณก็เป็นเหมือนมันน่ะอะ
ผมผิดนะคุณ
ผิด ฉันอยู่คุณมากี่ปีแล้ว คุณจะไปคิดนอกใจฉันเนี่ยมันไม่ใช้ไม่ได้จริงๆนะ
นี่คุณอะไรของคุณขึ้นง่ายเหลือเกินนะฮะ
ไม่รู้อะถ้าคุณนอกใจฉันก็ออกไปจากบ้านฉันเลยออกไปให้หมดเลย
โอ้ย
ออกไปให้หมด ออกไปให้หมดเลย
มันไม่เกี่ยวกัน เออ
ไม่ใช่ของฉันนะ
ตัวเอง ตัวเองต้องปกป้องเขานะ
หนูคุณมาไงเนี่ย
นี่ยังบอกแล้ว
ของฉันเอง ฉันผิดไปแล้วอะ มันเป็นสิ่งสิ่งที่ฉันรัก แล้ว คือแล้ว ฉันก็คบกันมาตั้งแต่อนุบาลสามแล้ว ตาหน่อยเข้าใจฉันนะ ไปก่อนกำลังกำลังซีเรียสนะเออฉลู เดี๋ยวผมตามไปนะ ตาหน่อย คุณไม่ว่าฉันนะ ฉลู ฉลู
โดนแล้ว โดนแล้ว